พร้อมแล้ว
สวัสดีครับ พี่น้องห่างหายกันไปโดนนะครับรูซี่อีสานครับ วันนี้พี่รุธพี่ปอนะครับ มาตัดหญ้านะครับ อยู่ แถวอำเภอย่างตลาดนะครับวันนี้มาหูจักครับอีพอนะครับอีพอแดงนะครับ กะ บ้านใกล้ๆกันนั่นแหละแต่วันนี้มามาเพิงบุญเนาะมาขอหญ้าเพิ่นน้ำปลาเขานี่แหละที่เพิ่นที่หญ้าขึ้นหลายนะครับเขาก็เลยได้มาตัดนะครับพ่อให้งัวให้ควายอยู่เขาออกได้กินนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็
แรงเนาะ
หายากเนาะ คนรักสัตว์คือกันครับ แต่ว่าคอกอีพ่อแดงนี่บ่แม่นควายเด้พี่น้อง ช้างพี่น้องเพิ่นเลี้ยงช้าง แต่ว่าช้างตัวสีแดงพี่น้องบ่ได้เคยเห็นงัวใหญ่ปานนี้ ปกติเป็นงัวขาวงัวจิปอเฮาก็ว่าเฮางามแล้วเนาะแต่อันนี้เป็นบรามันลูก ผสมลูกกระทบนะพี่น้อง เป็นบรามันลูกกระทบมีแต่ตัวแม่อ้อยต้อยพี่น้อง แม่พันธุ์เพิ่นนะครับเสี่ยวไปผสมน้ำวิไลฟาร์มได้เด้พี่น้อง เพิ่นบ่ได้ผสม สุมปูสุมปุ๋ยทั่วไปเด้อพี่น้องนะนี่พี่น้อง ห้าเดือนพี่น้องไงคักครับ
โอ้ยงาม
ไงคักเบิ่งโค่นหางเพิ่นนี่ เบิ่งโค่นหางนะพี่น้อง นี่โค่นหางนะครับ นี่พี่นี่พี่น้องสาเบิ่งนี่ผู้เลี้ยงครับหญ้ามือละรถกระบะพี่น้องนี่ผู้นี้ นี่นะครับ หญ้ามือละรถกระบะงัวอยู่นี่โค่นสุดตัวพี่น้องบ่กระฟึดกระฟาดนะครับเพราะว่าเพิ่นกินอิ่มกินเต็มเนาะ เพิ่นหาได้เพิ่นเฮ็ดได้พี่น้อง งามหลาย กกหางนี่ก็ฝ่ามือ กกหางนี่ก็ฝ่ามืองามหลายส่วนอยู่ในขอกฝั่งนั้นนะครับ ก็จะเป็นแม่พันธุ์นะครับ เป็นแม่พันธุ์ มีอยู่สี่แม่น้ำกันนะครับว่าปีนี้นะครับพ่อเราขายออกไปแล้วอ่ะจักตัวกับพ่อ
สิบสองตัวเจ็ดแสนหา
สิบสองตัวพี่น้องไปเงิน เกินเครื่องล้านพี่น้อง
เจ็ดแสน
เงินเงินล้านสไปเนาะเจ็ดแสนกว่าแปดแสน นะพี่น้องมีแต่งามๆทั้งนั้นที่ขายไปก็เอาไปเป็นเป็นพันเนาะครับ
ไปข้างในเลย
เขามาเหยียบพอในของในหลักเบิ่งกันพี่น้องมันงามให้ พ่อก็อยู่น้ำทงไห้ทงหน้าเฮานี่แหละครับแต่ว่าเพิ่นกับนอนเฝ้าอยู่ประจำเนาะ เออเพิ่นดังไฟให้ พูนสุโตแม่ทองเราก็มีพี่น้อง อ่างเหย้าใหญ่ลึกนะครับ เป็นบรามันนะครับ นี่เพิ่นเนี่ยเพิ่นเอามาให้เบิ่ง นี่แม่นี่ซื้อหยังพ่อมีซื้อบ่
อีเหียน
โอ้ยซื้อเหียนว่าซั่นงัวเหียนจังได๋มายาวแท้พี่น้องเบิ่งเนี่ย เหียนจังได๋มายาวแท้พุ่น งามหลายพี่น้องงามหลายใหญ่ครับ
นี่ครับ
อือใหญ่ครับ นี่แหละครับพ่อแดงย่างตลาดนะครับ หูจักหมด นะครับ เพิ่นบ่ได้เน้นหัวอาหารนี่พี่น้องบ่บ่มีหัวอาหารเลยมีแต่หญ้า
บ่มีหัวอาหาร ธรรมชาติ
หญ้าธรรมชาติพร้อมพี่น้องบ่แม่นหญ้าปลูกบ่ได้ปลูกหญ้าเด้ครับ เป็นหญ้าธรรมชาตินะครับ คือเพิ่น เพิ่นหาได้เพิ่นเฮ็ดได้นะครับแล้วก็ดังไฟให้นะครับ
ดังไฟให้เอา
มีแต่แม่พันธุ์ออกไล่เลี่ยกัน
พ่อเพิ่นว่าเป็นโรคเดะ
แล้วก็บ่มีคำว่า lumpy skin พี่น้องบ่มีเขามาไกลคอกเพิ่นเลยนะครับนี่นี่ครับลูกนางเอกนางเอกถ้าถ่ายรูปนำ นางเอกน้องหยังก็นี่
แล้วก็อีมารวย
นี่ อีมาอีมามาด้วย
เพื่อน
อีมาด้วยว่าซั่นพี่น้องน้องมาด้วยพวกนี้ก็เป็นตะรวยสมชื่ออยู่หลังรีดผ้าได้พี่น้องนี่
มารวย
นี่หลังรีดผ้าได้ปีเล็ดเป็ด เออเดี๋ยวเพิ่นเสียดให้จังซั่นมันได้งาม
มันฮ้อน
มันฮ้อน
มันต้องเสร็จแล้วจังกินหญ้า
เหลี่ยมเนาะ แดงเหลี่ยม
งามคักมารวยเหมือนมาหาแล้วลูกสาวอยู่ข้างหลัง ขอบคุณทุกการติดตามนะพี่น้องเด้อบ่ได้อัดคลิปหลายดอกมื้อนี้โดดๆมาพ้อกันเที่ย
ไปอีอีนี่ออกไปถ่ายรูป
เดี๋ยวพ้อกับรูซี่อีสานไหม
พุ่นน่ะออกอีหนึ่งข้างใหญ่คัก
ไปลูกไป
อ๋อไอ้พ่อสิเอามาให้เบิ่งอีกแม่นึงแม่นั่นซื้อหยังพ่อ
ไปก่อน
แม่นั่นซื้อหยัง
อีเอ็นยาวอีนี่
โอ้สาวเงาพี่น้องเบิ่งสาวเงา
เออ ถ่ายรูปลูกถ่ายรูป
ป๊าดพี่น้องเบิ่งเนี่ย ว่าแม่นี่มันใหญ่คักแท้
ถ่ายรูป ถ่ายรูป
อาดงามคักพี่น้อง อันนี้พันธุ์หยังพ่อ
ฮะ
พันธุ์หยังนี่
บาซิน
ฮินดู
บราซิลพี่น้องโอ
เออลูก้ลูกกระทบ
ยบราซิล
ร้อยเจ็ดสิบ
อาด ผมผมกับว่าผมเลี้ยงงัวมาหลายปีผมก็บ่เคยเห็นคือกันนะ
สูงมาก หัวสูงกว่าเจ้าอีก เจ้าไปเทียบเบิ่งเปยัง
อันได้ลูกตัวอันหนึ่งนี่แหละตัวสอง
ชนอันนั้นเลยเด่น
โอ้ย
ชนอันหลังคาเลย
หยอก
หยอก
มันหยอกเก่ง
หยอกเก่งหยอกเก่งหยอกเก่ง
อันนี้ก็คือหมูนี่
ครับ
หันมันฮ้อนก็อาบน้ำให้
ตุนตุนอยู่
เอาอาบน้ำได้พร้อมปกติงัวสิบ่มักน้ำเด้ครับนี่แต่ว่าสิ่งเพิ่นอาบน้ำให้พร้อมเนาะ
เออ แม่น ที่อาบน้ำ
เบิ่งมันเหลี่ยมนะเปียง
เยี่ยมครับ
คือว่า
หันมาหาข่อยดิ ครับ พอๆกันไว้เด้อพี่น้องเด้อเอาสำนีละเดี๋ยวมันสิ เต็มเมมผมก่อนเดี๋ยวมีคลิปหน้าคลิปดังเดี๋ยวมาตัดหญ้ามื้อหลังสิมาแลแวะเหรียญน้ำพอแล้วอีก
บ่ บ่มีถีบมีเตะดอกงูนี่
ครับ เดี๋ยวพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวพามา เจาะลึกกว่านี้อีกว่าเพิ่นเลี้ยงจังไดจังค่ำจังคู่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ โอเค เจอกันไหมครับขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมครับพี่น้องสวัสดีครับ
โอ้เลยลงคลิปเลยเว้ย
ลงคลิป